อาดันเต้คันเบเล่สวัสดีค่ะ วันอาทิตย์ตอนเย็นแบบนี้นะคะ เราก็มาพบกับ My Kinda Sunday Vibe ช่วงเวลาที่น้ำหวานจะมา journal พร้อมกับแบ่งปันคำเทศที่น้ำหวานได้ฟังในเช้าวันอาทิตย์ค่ะ หากตอนนี้คุณเป็นหนึ่งคนที่รู้สึกว่าโลกนี้ไม่ยุติธรรม เป็นหนึ่งคนที่พยายามแทบตายแต่ยังรู้สึกว่าไม่ได้รับการยอมรับจากผู้คนรอบข้าง เป็นอีกคนที่รู้สึกว่าต่อให้ร้องไห้ เสียงคร่ำครวญนั้นก็จะไม่มีใครได้ยิน เป็นคนที่รู้สึกว่างเปล่าแม้อยู่ท่ามกลางผู้คนมากมายคำเทศในวันนี้น้ำหวานเชื่อว่าจะเป็นการหนุนใจทุกคนที่รู้สึกเช่นนี้ค่ะ เรามาเริ่มกันที่การตกแต่งก่อนนะคะ เทมเพลตในวันนี้น้ำหวานต้องการที่จะให้เป็นเหมือนตะกร้าค่ะ แนวแนวตะกร้าปิกนิกที่ใส่ขนมปังอะนะคะ แต่พอมานั่งคิดว่าถ้าระบายเป็นลายหวายอะไรเงี้ยมันอาจจะใช้เวลาค่อนข้างเยอะค่ะน้ำหวานก็เลยเปลี่ยนจากลายหวายให้กลายเป็นลายดอกไม้แบบนี้นะคะ ระหว่างที่น้ำหวานกำลังระบายสีอยู่นะคะน้ำหวานก็จะเล่าให้ฟังถึงพระคัมภีร์ในช่วงของปฐมกาลบทที่ 29-30 ค่ะ เป็นเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าเจคอบนะคะ หรือว่าที่คนไทยเรียกว่ายาโคบค่ะ เจคอบไปหาลุงของเขาซึ่งเป็นพี่ชายของคุณแม่นะคะ ชื่อลุงลาบัน พอไปถึงปุ๊บก็ตกหลุมรักลูกสาวคนเล็กของลุงลาบันค่ะ ชื่อเรเชล เขาก็เลยไปสู่ขอเรเชลจากลุงลาบันนะคะ โดยให้ค่าสินสอดเป็นการทำงานฟรีๆ 7 ปี แต่คราวนี้เนี่ยลุงลาบันก็เป็นแนวแบบพ่อค้าขี้โกงขี้โกงหน่อยค่ะ เขาก็บอกว่าถ้าทำงานครบ 7 ปีจะยกลูกสาวให้แต่ไม่ได้ระบุว่าลูกสาวคนไหน เมื่อเจคอบทำงานครบ 7 ปีถึงคืนวันแต่งงาน เขาก็มั่นใจว่าเจ้าสาวที่อยู่ในเต็นท์กับเขาคือเรเชลแน่นอนนะคะ แต่พอเช้าขึ้นมากลับกลายเป็นเลอาพี่สาวของเรเชล เจคอบจึงโกรธมากบุกเข้าไปต่อว่าลุงลาบัน แต่ลุงลาบันก็ใช้เล่ห์กลกล่าวว่าในประเพณีของเขาพี่สาวคนโตต้องแต่งก่อนถึงจะให้น้องสาวได้ เพราะฉะนั้นให้รอให้ครบ 7 วันคุณมาสู่ขอเรเชลใหม่ โดยค่าสินสอดก็คือการทำงานให้ลุงลาบันฟรีๆอีก 7 ปีค่ะ ในตอนเด็กๆที่น้ำหวานอ่านพระคัมภีร์ตอนนี้นะคะน้ำหวานก็มองว่าเจคอบกับเรเชลเป็นพระเอกนางเอก ส่วนลุงลาบานกับเลอาก็เป็นเหมือนพวกตัวร้าย แต่พอน้ำหวานฟังคำเทศวันนี้น้ำหวานก็มีมุมมองต่อเลอาที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ ในพระคัมภีร์บรรยายว่าเลอาเป็นคนที่ตาเศร้านะคะ และแม้ในพระคัมภีร์ไม่ได้กล่าวตรงๆ แต่เราสามารถจะอนุมานได้ว่าพ่อแม่ก็ไม่ค่อยได้รักเลอาเท่าไหร่ อย่างแรกเลยคือดูจากชื่อค่ะคำว่าเลอานะคะ แปลได้2ความหมาย ความหมายที่1คือเหน็ดเหนื่อย ความหมายที่2คือวัวถึก ในฐานะลูกผู้หญิงด้วยกัน ฟังความหมายชื่อนี้แล้วแบบจี๊ดอะค่ะ แบบคุณคิดอะไรอยู่ถึงตั้งชื่อลูกสาวว่าเป็นวัวถึก ในขณะที่ชื่อของเรเชลนะคะ ก็คือเจ้าลูกแกะน้อยค่ะ นอกจากนั้นนะคะพระคัมภีร์ก็ได้บรรยายถึงความสวยสดใสน่ารักของเรเชลนะคะน้ำหวานก็เลยมองว่าเลอาน่าจะเติบโตมาใน ความรู้สึกที่ถูกเปรียบเทียบตลอดเวลาและการรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้รับความรัก ในพระคัมภีร์ก็ไม่ได้กล่าวนะคะว่าทำไมลาบานถึงตัดสินใจสลับเอาตัวพี่สาวมาแทนน้องสาวก่อน แต่ที่แน่ๆนั่นคือการดูหมิ่นเลอาแล้วก็เป็นการเหมือนฆ่าลูกสาวทั้งเป็นค่ะ เพราะว่าพระคัมภีร์ได้บอกชัดเจนเลยว่าเลอาเป็นภรรยาที่สามีไม่รัก มีความเป็นไปได้ว่าลาบันอาจจะกลัวว่าเลอาขายไม่ออกนะคะ ซึ่งมันก็จะได้2อย่างค่ะ อย่างที่1คือเลอาจะมีชีวิตอย่างยากลำบากนะคะ เพราะผู้หญิงสมัยก่อนเนี่ยเขาจะไม่ทำงาน แต่อันที่2ก็คือการที่ลูกสาวไม่ได้แต่งงาน จะทำให้พ่อแม่ก็จะถูกหยามเกียรติไปด้วยนะคะ อีกข้อหนึ่งที่เป็นไปได้ก็คือลาบันอาจจะต้องการแรงงานฟรีเพิ่มอีก7ปี เพราะว่าเจคอบเนี่ยก็ถือว่าเป็นคนที่ทำงานได้ดีแล้วก็ฉลาดเฉลียวค่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อมองมุมของเลอาแล้วนะคะ เติบโตมาอย่างที่พ่อแม่ไม่รักคนรอบข้างก็มองแต่รูปลักษณ์ภายนอก พอแต่งงานมีสามีอย่างไม่เต็มใจ แต่สามีก็ยังไม่รักเธอ แต่ในความอยุติธรรมทั้งหมดนั้นนะคะ พระเจ้าได้เห็นเธอได้เห็นความทุกข์ของเธอก็เลยตัดสินใจให้เลอาเนี่ยเป็นคนที่มีลูกชายมากค่ะ เธอมีลูก7คนนะคะ ลูกชาย6คนแล้วก็ลูกสาวเพียง1คนค่ะ และในระหว่างนั้นนะคะ พระเจ้าก็ได้ทำให้น้องสาวของเธอเนี่ยเป็นหมันชั่วคราวนะคะ ในวัฒนธรรมของชาวยิวแล้วอะค่ะ คนที่มีลูกชายเท่ากับเป็นคนที่ได้รับพระพรจากพระเจ้า และอาก็หวังว่าเจคอบจะหันกลับมารักเธอ เพราะว่าเธอทำให้เขามีลูกชายเยอะ แต่เจคอบก็ยังไม่สนใจ ในส่วนนี้แล้วอาจารย์ก็เลยได้เทศว่าในขณะที่เรากำลังวิ่งตามหาชื่อเสียงเกียรติยศและการยอมรับจากผู้คนในโลกใบนี้ เราอาจจะลืมมองบางอย่างที่เป็นของมีค่าที่อยู่ใกล้ตัว ในโลกทุนนิยม โลกแห่งการสื่อสาร โลกแห่ง social network เสี้ยวมุมของชีวิตผู้คนถาโถมเข้ามาจนเราอดไม่ได้ที่จะเผลอเปรียบเทียบเรากับใครต่อใคร เผลอเปรียบเทียบจน ลืมไปว่าคุณค่าของเราที่ตัวเราไม่ได้อยู่ในสายตาคนอื่น พระเจ้าให้เลอามีลูกถึง7คน ไม่ใช่เพื่อให้เธอไปได้รับการยอมรับจากใคร แต่เพื่อเป็นการบอกเลอาว่าต่อให้โลกทั้งใบจะหันหลังให้เธอ แต่พระเจ้ายังรักเธออยู่ แต่ต่อให้เลอาจะมีลูกเป็น 10-20 คน เธอก็จะไม่มีความสุข จนกว่าได้ตระหนักว่าแท้จริงแล้วความสุขก็คือลูกๆที่เป็นพระพรที่อยู่ในมือของเธอ ในวันนี้ที่คุณกำลังรู้สึกเศร้าใจ หัวใจของคุณอยู่ที่ไหนหรอคะ ดึงกลับมาอยู่ที่ตัวเองเถอะค่ะ หากเรารักตัวเองเต็มที่แล้ว คุณค่าของชีวิตของเราจะอยู่ที่ตัวเรา ต่อให้คนทั้งโลกจะว่ายังไง เราจะมีสันติสุขอยู่ในใจ และน้ำหวานก็เชื่อเหลือเกินว่าพระเจ้ารักคุณค่ะ ขอสันติสุขจงมีแด่ทุกคนในค่ำคืนนี้